รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามวิทย์นะคะ จะมาทำการทดลองเรื่อง การสมดุลและการยืดหยุ่นค่ะ สภาพสมดุลและสภาพยืดหยุ่น สิ่งก่อสร้างต่างๆ รอบตัวเรา เช่น บ้าน อาคาร โรงเรียน เสาธง ล้วนแล้วแต่อยู่นิ่ง ถ้านำกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมาอธิบาย ก็จะกล่าวได้ว่าสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ แสดงว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อสิ่งก่อสร้างนั้นเป็นศูนย์ ในลักษณะเช่นนี้ วัตถุ จะอยู่ในสภาพสมดุล สำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวหรือหมุนด้วยความเร็วเชิงมุม คงตัวอยู่ในสภาพสมดุลเช่นกัน จะศึกษาเกี่ยวกับสภาพสมดุล โดยการอาศัยกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน รวมทั้งการศึกษาเงื่อนไขของแรง และโมเมนต์ของแรงที่กระทำให้วัตถุอยู่ในสภาพสมดุล หลักการทำงานของเครื่องกลอย่างง่าย นอกจากนั้นจะศึกษาเกี่ยวกับสภาพยืดหยุ่นของวัตถุ สภาพสมดุลนะคะ วัตถุต่างๆที่พบในชีวิตประจำวัน ที่สามารถรักษาสภาพที่เคลื่อนที่ได้คงเดิมได้ จัดว่าวัตถุนั้นอยู่ในสภาพสมดุล ค่ะ
ค่ะ เสาธงเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่อยู่ในสภาพสมดุลค่ะ อาคารเรียนเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่อยู่ในสภาพสมดุลค่ะ
ในการทดลองนะคะ จะศึกษาผลของแรงที่กระทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง ซึ่งอาจคืนสภาพเดิมหรืออาจไม่คืนสภาพเดิม หลังหยุดออกแรงกระทำ และการนำความรู้ที่เกี่ยวข้องไปใช้ประโยชน์ ค่ะ มาดูการทดลองกันเลยค่ะ ก่อนออกแรงนะคะ ขณะออกแรง เมื่อหยุดออกแรง จะพบว่ายางรัดของจะยืดออกและกลับสู่สภาพเดิมเมื่อหยุดออกแรง
เมื่อเมื่อกดดินน้ำมันดินน้ำมันจะไม่ได้กลับคืนสู่สภาพเดิม มาดูการทดลองกันดีกว่าค่ะ
อ่านมา ก่อนออกแรง ขณะออกแรง เมื่อหยุดออกแรง เป็นไม่ให้กูจับพอจะมันจับ
สรุปได้ว่าการทดลองสองอย่างนี้ อย่างที่หนึ่งยางมีการเปลี่ยนแปลงโดยกลับสู่สภาพเดิม ดินน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงโดยไม่กลับสู่สภาพเดิมค่ะ
ค่ะวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลอาจวางตัวในลักษณะต่างกัน ซึ่งจะทำให้วัตถุนั้นๆมีเสถียรภาพของสมดุลต่างกันด้วย เช่นการวางกรวยในรูปค่ะ การวางตัวในลักษณะต่างกันกับพื้นระดับค่ะในในแต่ละกรณีกรวยอาจจะรักษาสมดุลได้ต่างกันค่ะเมื่อผลักกรวยให้เอียงจากที่เดิมเล็กน้อยแล้วปล่อยมือ อีกรอบนะคะ เมื่อเราผลักกรวยให้เอียงจากเดิมเล็กน้อยแล้วปล่อยมือ กรวยจะเคลื่อนที่กลับมาอยู่ในลักษณะเดิม กรณีนี้เรียกว่ากรวยอยู่ในสภาพสมดุลเสถียรค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราจับกรวยอีกลักษณะหนึ่งนะคะ เมื่อผลักกรวยอย่างไรก็ตาม กรวยจะเคลื่อนตัวไม่กลับที่เดิม อีกรอบนะคะ เมื่อผลักกรวยอย่างไรก็ตาม กรวยจะเคลื่อนตัวไม่กลับที่เดิม แต่อยู่นิ่งในลักษณะเดิมได้ เราเรียกกรวยอยู่ในสภาพสมดุลสะเทิน แต่ถ้าวางกรวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เมื่อเราผลักกรวยให้เอียงจากเดิมเล็กน้อยแล้วปล่อยมือ กรวยจะล้ม อีกอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเราผลักกรวยให้เอียงจากเดิมเล็กน้อยแล้วปล่อยมือ กรวยจะล้ม ในกรณีนี้เรียกกรวยอยู่ในสภาพสมดุลไม่เสถียรค่ะ ค่ะ เราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ